ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้เดี๋ยวมัดจะมาสอนใช้งาน brush ออกแบบลายผ้าที่มัดทำเองนะคะ เดี๋ยวจะเริ่มด้วยการแนะนำตัว brush เลย ไม่ว่าจะเป็น brush เซตที่หนึ่ง เซตที่สอง เซตที่สาม เป็นยังไงเดี๋ยวค่อยเอามาใช้งานนะคะ โอเค สำหรับแอปที่เราจะใช้วันนี้ก็คือแอป Procreate นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูตัว brush ก่อนนะคะว่ามี brush อะไรบ้าง กดมาที่ brush สำหรับ brush pattern เซตที่หนึ่งนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ เริ่มด้วย brush ลายต่างๆนะคะ เราสามารถใช้ตัวนี้ในการวาดรูปได้ นี่ อันนี้ก็จะเป็น brush monoline นะคะ เป็นเส้นตรงปลายไม่คมนะคะ แบบนี้ปลายมน อันที่สองเป็นจุดๆ แบบนี้ อันที่สามอันนี้ก็เหมือนกันเป็น brush ที่เท่ากันทั้งเส้นเหมือนกัน แต่ก็จะมีความเป็น texture นิดหน่อยนะคะ แบบนี้สังเกตตัวนี้จะมีขอบขอบที่เป็น texture ส่วนอันนี้จะเป็นขอบคมธรรมดาเลย อันที่สามเป็น brush ตัวเดียวกัน อ่ะ อันที่สี่นะคะ ไม่ใช่ที่สาม อันที่สี่ก็จะเป็น brush เดียวตัวเดียวกันกับอันนี้ แต่ตัวนี้จะสามารถรองรับแรงกด คือถ้าเรากดแรงๆเส้นมันก็จะใหญ่ ถ้าเรากดเบาๆเส้นก็จะเล็กประมาณนี้ มี texture เหมือนกันกับ brush ตัวนี้ อันที่ห้านะคะ ก็จะเป็น brush จุดที่มันมี texture สังเกต อ่า เดี๋ยวดูเทียบกับจุดตัวนี้ นี่ จุดอันนี้จะมีความแบบขอบมันคม ส่วนอันนี้มันดูมี texture มากกว่า ส่วนตั้งแต่ pattern หนึ่งถึง อ่า เท่าไหร่ สามสิบสาม จะเป็นตัว shape ต่างๆนะคะ เอามา Design ให้กับลาย หรือจะเอามาเป็นโครงสร้างในการร่างอีกทีหนึ่งก็ได้ จบไปสำหรับ brush ในเซตที่หนึ่ง ขอเคลียร์ก่อน ต่อไป brush ในเซตที่สองก็จะเป็น brush สำหรับร่างแล้วก็วาดสามตัวนะคะ อันที่หนึ่งก็คือเป็น brush คมเหมือนกันแต่จะเป็นปลายแหลม อันที่สองปลายขอบมนนะคะ เท่ากันทั้งเส้น ส่วนอันที่สามจะเป็นแบบจุดเหมือนกันกับในเซตเมื่อกี้เมื่อกี้นะคะ กรณีที่คนไม่ได้ซื้อในเซตที่หนึ่งเซตนี้ก็มีให้เหมือนกัน แต่อาจจะไม่ได้ครบเท่าเซตที่หนึ่ง แล้วก็ตั้งแต่ตัวนี้ลงมาก็จะเป็น brush Ikat นะคะ เวลาเราวาดมันจะมีความเป็นขีดขีดเหมือน feel เราขีดเส้นประมาณนี้ สามารถเอาไปวาดลายต่างๆได้ อันที่อันต่อไปนะคะ ศูนย์สอง ก็จะมีความห่างกว่าอันบนนิดนึง แล้วก็อันนี้จะเป็นอีกแบบหนึ่ง ในเซตที่สองมันจะมีความเป็น pattern ก็คือจะนิ่งทั้งอัน นี่คือจะเท่ากันเรียงสวยแบบนี้ จะมีความเป๊ะความ perfect นิดนึง ส่วนตัวนี้อันสุดท้ายก็จะเป็นเท่ากันทั้งเส้นไม่มีแรงกด โอเค ต่อไปในเซตที่สามก็จะเป็น brush ต่อจากตัวเมื่อกี้นี่แหละ แต่รอบนี้จะเป็น brush ที่มันมีความอิสระมากขึ้น มีความขี้เล่น ก็คือเส้นมันจะไม่นิ่งเท่ากับอันนี้ มันจะมีความขรุขระความธรรมชาติมากกว่า นี่ สิบสี่ตัวที่เป็น brush pattern สิบหก ก็จะมีความแบบสามารถควบคุมแรงกดได้ ถ้าเรากดเบาๆเส้นก็จะเล็ก ถ้าเรากดแรงๆเส้นก็จะใหญ่แบบนี้ อันที่สิบเจ็ดก็จะมีความเส้นแบบเล็กนิดนึง สิบแปด ต่อไป สิบเก้า ถึง สี่สิบ ก็จะเป็น brush สำเร็จนะคะ เอาไว้ลงตกแต่ง detail ต่างๆนี้ ทำเป็นขอบ ทำเป็นลายปั๊มลงไปก็ได้เหมือนกัน สำหรับ Brush ที่ แพทเทิร์น ที่ สามสิบห้า มันจะมีความมี มีขาสามารถเอาไปต่อ จากลายอื่นๆได้ นี่มันจะมี เส้นยาวแบบนี้เนาะ ก็จะแตกต่างไปแต่ละแบบ โอเค เดี๋ยวเรามาลองใช้งานตัว Brush เมื่อกี้ดูนะคะว่า เราเวลาใช้งานจริงๆในการออกแบบจะใช้น้องยังไงนะคะ เริ่มด้วยการสร้างหน้ากระดาษใหม่โดยการกดบวกตรงนี้ แล้วก็ บวกเล็กๆด้านบน กำหนดขนาดกระดาษเป็น สามพันคูณสามพัน แบบนี้ แล้วก็ สามร้อย ดี พี ไอ กด Create ได้เลย เราก็จะได้หน้ากระดาษว่างๆแบบนี้นะคะ ต่อไป ให้ มาที่เครื่องมือไขควงติ๊กเข้าไปนะคะ กด Canvas แล้วก็กดที่คำว่า Drawing Guide เปิดใช้งานขึ้นมา ตอนที่เราใช้งานครั้งแรกมันจะเป็นเซตกริดแบบนี้ เราจะไม่เอาตัวนี้นะคะ ให้กดที่คำว่า Edit Drawing Guide ตัวนี้ เปลี่ยนจาก ทู ดี Grid มาใช้แบบ Symmetry กด Option เปลี่ยนจาก Vertical ตรงนี้นะคะ มาใช้แบบด้านล่างสุดเลยก็คือ Radial แล้วกดที่คำว่า Done ตรงนี้ก็คือเสร็จสิ้นการตั้งค่าหน้ากระดาษของเรา ต่อไปนะคะ มันจะใช้ Brush ในเซตที่ ที่สาม อ่า ลอง Brush ที่สิบเจ็ด ใช้เป็นสีม่วงก็ได้ ประมาณนี้ เราว่าได้เลย ถ้าเราอยากจะเปลี่ยนสีได้เหมือนกัน ใช้สีส้มก็ได้ โห สดมาก เป็นสีเหลืองบ้าง ร้อนแรงมากตอนนี้ โอเค เดี๋ยวตรงนี้มันยังว่างอีกนิดนึง ขอใช้ Brush ในเซต ที่สามเหมือนเดิม แต่เป็น Brush Element พวกนี้ที่มันสำเร็จนะคะ ใช้เป็นตัวนี้ก็ได้ ปรับให้ใหญ่นิดนึง เวลาเราวางเราต้องเล็งให้มันตรงนะคะ ไม่งั้นมันก็จะซ้อนกันแบบนี้ นี่ ต้องเล็งให้ตรง เสร็จแล้วกลับมาที่ดูดสีสีม่วงเหมือนเดิม ขอใช้ Brush ที่มีขาตรงนี้ เอาเป็น Brush ที่ สามสิบหก เราก็ลากลงมาค้างไว้ก่อนให้มันเป็น auto line แบบนี้ แล้วค่อยวาง มันจะมีขึ้นว่า edit line ให้เรา แล้วกดเข้าไปมันจะมีจุดแบบนี้เราสามารถปรับได้ นี่ ถ้าเกิดว่ามันตรงนี้มันไม่ชิดใช่ไหม ให้เราลากใหม่ แต่รอบนี้ให้ลากแบบโค้งนิดนึง เอาใหม่ เอาใหม่ นี่ ตอนแรกมันจะเป็น edit line ใช่ไหม มันจะเป็นเส้นตรงแบบนี้ให้เลือกอันนี้นะคะ แบบโค้ง เราจะสามารถปรับตรงกลางได้ นี่เวลาเราเลื่อนมาแบบนี้ เลื่อนอันนี้มาด้วย ตัวนี้ก็สามารถปรับได้เช่นเดียวกัน เดี๋ยวอันนี้เอามาชนกันดีกว่า ตรงกลาง แล้วก็ปรับขอบตรงนี้นิดนึง ให้มันพอดีแบบนี้ เสร็จแล้วก็ปล่อย เราจะ อันนี้ก็คือเสร็จหนึ่งชิ้นนะคะ เดี๋ยวเราจะ copy ตัวนี้เพิ่มอีกสี่ layer เป็นห้า โดยการปัดไปทางซ้ายมือกด duplicate ให้ครบห้านะ ตอนนี้สี่ แล้วก็ห้า เริ่มย้ายทีละ layer นะคะ layer ที่หนึ่งกด cursor ย้ายไปมุมที่หนึ่ง แบบนี้ ให้มันขึ้นกากบาทสีเหลืองถึงจะปล่อยมือได้ หรือถ้าเกิดถ้าเกิดว่าใครกลัวว่าปล่อยมือแล้วมันจะมีการขยับนะ ก็ให้ค้างแบบนี้ก่อนแล้วใช้อีกนิ้วหนึ่งนะคะ แตะ มา มาแตะตรง cursor สองครั้งนี่ แล้วก็อันที่สองก็กด cursor ย้ายมามุมที่สอง แตะสองครั้ง อันที่สาม ย้ายมามุมที่สาม อันที่สี่กด cursor ย้ายมามุมที่สี่ เสร็จแล้วก็หยุมทั้งหมดเนี่ยรวมเป็นหนึ่ง layer ต่อไปกด cursor นะคะ ย่อลงมาเหลือหนึ่งส่วนสี่ ขึ้นกากบาทสีเหลืองแปลว่ามันกึ่งกลางพอดีละ ปล่อยมือ Duplicate กด cursor เอาลายมาต่อกัน หยุมรวมเป็นหนึ่ง layer Duplicate ซ้ำอีกรอบหนึ่งกด cursor เอาลายมาเติม ด้านข้างให้มันเต็มนะคะ หยุมรวม เสร็จแล้ว ใครอยากได้สเกลนี้ก็โอเค แต่ถ้าเกิดว่าใครอยากให้มันละเอียดกว่านี้ก็อีกรอบหนึ่งนะคะ กด cursor ย่ออีกรอบหนึ่ง step เดียวกัน Duplicate กด cursor เอาลายมาต่อด้านบน หยุมรวม Duplicate กด cursor เอาลายมาต่อกัน หยุมรวม เสร็จแล้ว ต่อไปมาที่ background color นะคะ ถ้าเกิดว่าใครอยากเปลี่ยนสี background นี้ จากนั้นเราสามารถหมุนเลือกสีได้ว่าเราอยากได้พื้นหลังสีอะไร หรือใครจะจิ้มเอาจาก palette ที่เรามีอยู่ก็ได้เหมือนกัน ประมาณนี้ก็สวย โอเค ประมาณนี้เสร็จแล้วสำหรับการออกแบบลายผ้าโดยใช้ Brush ของมัดนะคะ เดี๋ยว รอบต่อไปจะใช้ Brush ตัวไหนเดี๋ยวค่อยมาดูติดตามไว้นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย